สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Wizard Digital Art Channel นะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้ง วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับการใช้โปรแกรม Affinity Designer เวอร์ชันที่เป็น Desktop นะครับ ส่วนเวอร์ชัน iPad คอยติดตามในตอนต่อๆไปนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองใช้งานกัน แต่จริงๆ แล้วคุณก็สามารถนำไปปรับใช้กับเวอร์ชันที่เป็น iPad ได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งอันนี้มีทั้งเวอร์ชันที่เป็น Mac แล้วก็ พี ซี เลยนะครับสำหรับ Affinity Designer ที่เป็นเวอร์ชัน Desktop ซึ่งเวลาที่เปิดหน้าตาโปรแกรมขึ้นมาเนี่ย ถ้าเกิดคุณเคยใช้ Affinity Photo ก็จะเห็นว่าหน้าตาเนี่ยมันคุ้นเคย คือหน้าตามันเหมือนกันเลยนะครับ แทบจะเหมือนกันเลยนะครับ การวางเครื่องมือคำสั่งหรือว่าหน้าตาของตัวที่เราจะสร้าง New Document อะไรพวกนี้มันก็จะเหมือนกันนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นถ้าเราอยากจะศึกษางานตัวอย่างเราสามารถคลิกที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าต้องการจะดู Tutorial เราก็สามารถคลิกที่ปุ่มตรงนี้ได้ มันก็สามารถเปิดดู Tutorial ได้นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่มีโปรแกรมนี้ก็สามารถไปดาวน์โหลดได้นะครับ ซึ่งเป็นตัว beta แต่ถ้าเกิดจะซื้อเลยก็ได้ความราคาประมาณ สองพัน บาทเอง ซึ่งไม่แพงแล้วก็อัปเดตได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเสียรายเดือนด้วยนะครับ ซื้อครั้งเดียวจบเลยในราคา สองพัน ผมคิดว่าคุ้มค่ากับการทำงานนะครับ เพราะเราไปทำงานเนี่ยเพียงไม่กี่ชิ้นเราก็ได้จ่ายค่าโปรแกรมได้แล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการเริ่มการทำงานเลยแล้วกัน ขั้นแรกเนี่ยผมจะคลิกหัวข้อ New Document นะครับ New Document ก็คือเป็นการสร้างหน้ากระดาษตามตามที่เราต้องการจะใช้งานนะครับ ก็จะเลือกขนาดของหน้ากระดาษต่างๆ ไซส์กระดาษต่างๆ ประเภทของกระดาษต่างๆ ว่าจะไปทำเว็บ งานสิ่งพิมพ์ หรือจะปริ้นภาพถ่ายนะครับ เราก็เลือกได้ แต่ถ้าเกิดใครหน้าจอตรงนี้ไม่ขึ้นก็ไปที่คำสั่งตรงนี้ครับ ไฟล์ แล้วก็เลือกหัวข้อ New หรือว่ากด Control ตัว N ถ้าเป็นเครื่อง Mac ก็ Command N แค่นั้นเองนะครับ ก็สามารถที่จะสร้างหน้ากระดาษได้ เดี๋ยวผมลองเลือกจากไฟล์ New นี้ให้ดูแล้วกัน พอเลือกมาเสร็จแล้วใช่ไหมครับ อันนี้มันก็จะจำค่าจากเดิมที่ผมเคยใช้ก็คือเป็นขนาดเว็บก็คือผมทำเป็นไซส์สี่เหลี่ยมจัตุรัสคือเป็นทำพวกภาพโฆษณาใน Facebook อะไรพวกนี้นะครับ เราก็จะดูจาก page width page height ดี พี ไอ นะครับ ตรงนี้มันก็จะบอกนะครับ ส่วนถ้าเกิดเราต้องการทำงานสิ่งพิมพ์ ให้เราเลือกหัวข้อ print นะครับ หรือ press ready ก็ได้นะครับ เหมือนกัน เสร็จแล้วก็มาเลือกกระดาษนะครับ ตามขนาดที่เราต้องการ ใหญ่สุดคือ เอ ศูนย์ นะครับ ให้เราสังเกตถ้าเลขเยอะเนี่ย อย่าง เอ ศูนย์ เอ หนึ่ง เอ สอง เนี่ยนะครับ ถ้าเลขน้อยเนี่ย เลขหลักน้อยนะครับ เอ ศูนย์ เอ หนึ่ง เอ สอง ก็คือจะเป็นขนาดใหญ่นะครับ ยิ่งน้อยยิ่งใหญ่ แต่ถ้าเกิดเป็น เอ หก เอ เจ็ด เอ ห้า เอ แปด เนี่ย ขนาดมันจะเล็กนะครับ ให้เราสังเกตง่ายๆ แต่ถ้าเป็นกระดาษที่เราใช้งานในการทำงานทั่วๆไปใช้กับออฟฟิศนะครับ หรือว่าทำงานสิ่งพิมพ์ขนาดทั่วๆไป ปริ้นเมนูอะไรออกมาตามร้านอาหารร้านกาแฟเนี่ย หรือคาเฟ่เนี่ย เราใช้ เอ สี่ ก็ได้นะครับ อันนี้คือเป็นขนาดมาตรฐานทั่วไปที่เราใช้งาน อ่ะ เดี๋ยวผมลองสร้างเป็น เอ สี่ แล้วกัน จากนั้นเนี่ยเรามาดู page width กับ page height นะครับ page width คือความกว้างของหน้ากระดาษ page height คือความสูงหน้ากระดาษ ส่วน ดี พี ไอ ก็คือความละเอียดของหน้ากระดาษ ถ้าเป็นงานสิ่งพิมพ์เนี่ย ส่วนใหญ่ความละเอียดมันอยู่ที่ สามร้อย เป็นมาตรฐาน แต่ถ้าเกิดคุณปริ้นเองที่บ้าน จะละเอียดสัก ร้อยแปดสิบ สองร้อย อะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือจะไปส่งไปตามพวกร้านที่เป็น inkjet นะครับ ร้อยแปดสิบ สองร้อย สองร้อยสี่สิบ ก็ยังคมชัดอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดส่งไประดับเป็นโรงพิมพ์ระบบ offset นะโรงพิมพ์ใหญ่ๆที่เราต้องการจะพิมพ์จำนวนเยอะพิมพ์หนังสือพิมพ์อะไรเนี่ยนะครับพิมพ์โปสเตอร์ผมแนะนำว่าใช้ที่ สามร้อย พันจะเวลาที่นำไปแยกฟิล์มเป็นเม็ดสกรีนนะครับมันจะมีความคมชัดสูง ส่วน Document Unit ก็คือหน่วยวัดนั่นเอง เราถนัดหน่วยวัดแบบไหน หรือว่างานเราทำประเภทแบบไหน ให้เราเลือกหน่วยวัดตามที่เราถนัด หรือว่าเป็นหน่วยวัดที่เหมาะสมกับงานนั้นๆ ถ้าเป็นพวกเว็บแนะนำใช้ Pixel นะครับถ้าเป็นพวกงานสิ่งพิมพ์ก็เซนติเมตรนะครับมิลลิเมตรหรือว่าเมตรนะครับหรือว่าจะเป็นนิ้วก็ได้ inch ก็แล้วแต่เราถนัดนี่ผมจะเลือกเป็นเซนติเมตรละกันนะครับส่วน orientation เนี่ยนะครับก็คือเลือกกระดาษนะครับว่าต้องการจะสร้างเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ลองเลือกดูสมมติผมเลือกเป็นแนวนอนก็คลิกอันนี้เลือกเป็นแนวตั้งคลิกอันนี้ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็คลิกปุ่ม create ได้เลยนะครับตอนนี้ช่องอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะข้ามไปก่อนนะครับอ่าอีกเรื่องนึงที่สำคัญก็คือเรื่อง color format ถ้าเกิดคุณต้องการทำงานสิ่งพิมพ์นะก็ให้คุณเลือกถ้ามันขึ้นเป็น อาร์ จี บี เลขแปดอย่างเงี้ยครับคือ อาร์ จี บี กับ แปด บิตเนี่ยถ้าเป็นงานสิ่งพิมพ์งานปริ้นต่างๆ ให้เลือกเป็น ซี เอ็ม วาย เค แปด บิต แต่ถ้าเกิดเราต้องการทำขนาด เอ สี่ แต่ไปแสดงผลผ่านจอภาพจะไปโพสต์ Facebook ลง Instagram หรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับเว็บทรงเว็บไซต์ ก็ให้เลือกเป็น อาร์ จี บี แปด บิตนะครับ ส่วน Color Profile ผมเลือกเป็น เอส อาร์ จี บี ซึ่งเป็นค่าหน้าจอแสดงผลของ Windows อยู่แล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยคลิก Create ได้เลย เราก็จะได้หน้ากระดาษเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วคราวนี้เรามาดูเครื่องมือจะมี สอง ฝั่งนะครับ ฝั่งขวามือฝั่งนี้ที่ผมเอาเมาส์วางที่คุณเห็นมี swatch มีอะไรพวกนี้นะครับ layer layer เนี่ยเราเรียกว่า Studio นะครับ ในนี้จะเรียกว่า Studio ซึ่ง Studio อยู่ตรงนี้นะครับ View นะครับ เราเลือกหัวข้อ Studio แล้วก็จะมีหัวข้อต่างๆ อย่างที่คุณเห็นเนี่ยอย่าง swatch ก็คือเป็นจานสีอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีนะครับ layer layer ก็อยู่ตรงนี้ถ้าถ้ามีเครื่องหมายถูกติ๊กอยู่เนี่ยแสดงว่าเปิดเครื่องมือมาใช้แล้วฝั่งขวาถูกเปิดแล้ว แต่ถ้าหัวข้อไหนไม่มีแสดงว่าหัวข้อนั้นยังไม่ได้ถูกเปิดใช้งานนะครับ เราก็สามารถคลิกเปิดได้อย่างพวกผมจะเปิดหน้าต่างสำหรับจัดการกับตัวหนังสือปรับแต่งตัวหนังสืออะไรต่างๆอ่ะผมก็เลือก character เนี่ยก็จะเปิดหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ ถ้าถ้าเรากาคลิกเครื่องหมายกากบาทปิดไปปั๊บนะครับ ตรงเนี้ยมันก็จะถูกยกเลิกเครื่องหมายถูกเห็นไหมครับอ่า character ก็จะหายไปละ ส่วนฝั่งนี้เป็นเครื่องมือต่างๆนะครับ ในนี้ก็จะมีเครื่องมือให้เราเลือกใช้นะครับ เหมาะสมกับการทำงานไม่ว่าจะเป็นงานออกแบบกราฟิกนะครับ วาดรูปต่างๆนะครับ เป็นลักษณะ Vector นะครับ คล้ายๆกับโปรแกรม Illustrator เนี่ยก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันแรกเครื่องมือ move to move to เนี่ยเราใช้ในการเคลื่อนย้ายวัตถุเคลื่อนย้ายสิ่งของใช้ในการย่อขยายรูปภาพ หรือรูปวาดที่เราสร้างขึ้นมานะครับ อ่าส่วนเครื่องมืออันอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยๆไล่ไปแล้วกันนะครับ แต่ในคลิปแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูวิธีการทำงานกับเครื่องมือง่ายๆในการวาดรูปอย่างก่อน อย่างเช่นพวกรูปในหมวดที่เป็นรูปทรงเรขาคณิตสี่เหลี่ยมวงกลมนะครับ สี่เหลี่ยมมุมโค้งนะครับ ขนมโดนัทอะไรเงี้ย เรามาดูในเครื่องมือในชุดนี้ก่อน แล้วก็วิธีการใส่สีลงสีนะครับ แล้วคลิปต่อๆไปเราค่อยดูเครื่องมืออื่นๆนะครับ มันจะได้แบบว่าได้ลองทำงานไปด้วยแหละนะครับ ถ้าตอนนี้ถ้าเกิดอธิบายไปหมดเลย มันก็จะงงๆนะ เพราะเรายังไม่เคยใช้โปรแกรม โอเค เดี๋ยวเรามาดูเครื่องมือตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ Rectangle Tool นะครับ เป็นเครื่องมือสำหรับวาดรูป แต่ถ้าเกิดเวลาที่คุณเอาเครื่องมือเมาส์เนี่ยมาวาง คุณจะเห็นว่ามันจะมีตัว M วงเล็บเนี่ย ตัว M ในวงเล็บหมายถึงว่าถ้าเกิดเรากดปุ่มตัว M ปุ๊บ เครื่องมือเนี่ยมันจะย้ายมาที่เครื่องมือวาดสี่เหลี่ยมอันนี้นั่นเองนะครับ อ่า เดี๋ยวเราเลือกมาตรงนี้เสร็จแล้ว พอเราเลือกคลิกเลือกเครื่องมือเสร็จให้คุณมาด้านบนตรงนี้ Fill Fill ก็คือเป็นการใส่สีลงไปในรูปที่เราวาดนะครับ ส่วน Stroke เป็นการใส่สีลงไปในเส้น หรือว่าสร้างเส้นกรอบ สมมติสี่เหลี่ยมเราวาดขึ้นมามีเส้นกรอบเนี่ย ก็คือเรากำหนดสีเส้นกรอบ หรือกำหนดสีตัวกรอบได้จากตรงหัวข้อ Stroke Color ตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเลือกสี Fill ก่อน ตอนนี้เป็นสีขาวอยู่มันจะกลืนกับกระดาษนะ ผมก็เลือกเลย สมมติผมเลือกเป็นสีเขียวอย่างเงี้ย ผมก็จิ้มสีเขียวนะครับ ในวงล้อสีหรือ Color Wheel ซึ่งตรงนี้มันปรับได้ด้วยคุณจะใช้จาก Swatch ก็ได้นะครับ Swatch ก็คือเป็นจานสีอย่างที่ผมบอกไป แล้วก็เลือกสีเลย อ่าต้องการเฉดไหนนี่จะง่ายกว่าสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำงานกราฟิก เพราะเราไม่ต้องไปกังวลเรื่องการนะครับ ตั้งค่าสีอะไรก็แค่จิ้มแล้วก็สามารถเลือกใช้ได้เลย ส่วน Gradient จะเป็นการไล่สี เดี๋ยวผมค่อยพูดในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับ เอาแค่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน Swatch กับ Color แล้วกัน ถ้าเกิดใครต้องการจะใช้ก็ ถ้าเป็นตัว Color เนี่ยเราก็สามารถเลือกจิ้มได้เลย แล้วเดี๋ยวสามเหลี่ยมมันจะหมุนไปตามสีที่เราจิ้มลงไปนะครับ ส่วนตรงนี้ไว้ปรับความเข้มความอ่อนคุณเห็นไหมครับ ถ้าเกิดเราคลิกวงกลมอันนี้ลากขึ้นลากลงเนี่ย ถ้าลากมาทางซ้ายสีจะเข้มใช่ไหมครับ ลากมาซ้ายสุดกลายเป็นสีดำ แต่ถ้าลากมาทางขวาสีจะค่อยๆอ่อนนะครับ ล่างสุดคือกลายเป็นสีขาว อันนี้ก็คือเป็นการกำหนดเฉดสีหรือว่าน้ำหนักของสีที่เราเลือกใช้นั่นเอง อ่า คุณก็ลองเลือกดูนะ จะใช้อันไหนก็ได้ครับ ไม่ผิดนะ โอเค พอเราคลิกเลือกเสร็จใช่ไหมครับ ส่วน stroke เนี่ยเราจะใส่สีกรอบก็ได้ อ่า เราใส่สีกรอบด้วยแล้วกัน อ่า ผมเลือกเป็น swatch แล้วกัน จะได้ง่ายๆเนาะ อ่า สีเขียวนะครับ อ่า คู่กับสีส้มแล้วกัน อ่า เอาส้มเข้มส้มอ่อนแล้วก็จิ้มใน swatch ลงไปเนาะ ส่วน none ตอนนี้คือมันถูกยกเลิกการทำเส้นกรอบอยู่หรือว่าการสร้างกรอบอยู่ ก็ให้เรามาคลิกอันนี้นะครับ มันจะมีหลายแบบนะ มีเป็นจุดๆก็มี หรือจะเป็นลายแบบพู่กันอะไรอย่างนี้ก็มีนะครับ อันนี้คือผมเลือกธรรมดาแล้วกันนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ค่าลงไป สมมุติผมเอาสักสาม point แล้วกันนะครับ แล้วกด enter หนึ่งครั้งนะ ยืนยันปุ๊บ มันจะมีความหนาประมาณสาม point นะครับ แล้วเวลาที่เราสร้าง ถ้าต้องการสร้างสี่เหลี่ยมจัตุรัส ให้กด shift ค้างไว้แล้วคลิกเมาส์แล้วก็ drag นะครับ แล้วก็ลากเมาส์แหละนะครับ จะได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้ อ่า ให้ดูอีกทีนะครับ กด shift ค้างไว้แล้วก็ drag เมาส์หรือลากเมาส์ปุ๊บนะครับ ปล่อยเมาส์เสร็จแล้วค่อยปล่อยปุ่ม shift อ่า มันก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่ถ้าเกิดคุณต้องการวาดสี่เหลี่ยมที่ลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ก็คลิกเมาส์แล้วก็ลากเมาส์ไปตามนะครับ ทิศทางที่คุณต้องการ จะเป็นแนวตั้งแนวนอนอะไรนี้ก็ได้นะครับ เพื่อกำหนดขนาดตามที่เราต้องการใช้งาน อันนี้เรากะเอาเนาะ เนี่ยเราก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้คือเป็นเครื่องมือเบื้องต้นที่เราต้องการที่เราจะนำมาใช้ในการทำงานนะครับ ก็คือเป็นพวกเลขาคณิต แล้วเวลาที่ต้องการจะเคลื่อนย้าย เราก็คลิกเป็นเครื่องมือ move to ก่อน คือตัวนี้ลูกศรดำแล้วก็กดตัว V ก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมดูอยู่จากตัวนี้นะ เสร็จแล้วกดตัว V มันจะย้ายมาที่เครื่องมือลูกศรดำตัวนี้ คราวนี้เราต้องการจะใช้รูปไหนเราไปคลิกที่รูปนั้นนะครับ อ่า คลิกแล้วก็กดเมาส์ค้างไว้ก็จะเคลื่อนย้ายตำแหน่งได้ เวลาย่อขยายก็วางจุดที่มุมตามจุดที่เราต้องการย่อขยายนะครับ ก็คลิกเลย คลิกเมาส์ค้างแล้วก็ลากเห็นไหม มันก็จะเป็นการย่อขยาย ถ้าต้องการย่อขยายเนี่ย ผมแนะนำให้กดปุ่มชิปค้างไว้ด้วย มันจะได้ย่อขยายไปตามสัดส่วนนะครับ ไปตามสเกล จะได้ไม่ผิดเพี้ยน เพราะถ้าเกิดเราไม่กด เราลากเมาส์ไปแบบนี้ เห็นไหม บีบบีบมา รูปทรงมันก็จะบีบตามครับ อ่า กดชิปไว้นะ โอเค เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมย่อ อ่า เลยหน้ากระดาษออกไปก็ย่อเข้ามา เวลาต้องการเคลื่อนย้ายก็คลิกแล้วก็ลาก ถ้าต้องการเคลื่อนย้ายหลายชิ้นพร้อมกัน สามารถลูกศรสีดำเนี่ยลากคลุมแบบนี้ได้นะครับ มันจะติดสองชิ้นปุ๊บ คุณสามารถเคลื่อนย้ายได้ เห็นไหม ก็จะไปด้วยกันเลย โอเค นะครับ เนี่ยเราก็สามารถปรับแต่งนะครับ ย่อขยายวัตถุได้ ส่วนจุดขาวๆที่อยู่ตรงกลาง อ่า จุดขาวๆที่อยู่ตรงกลางคืออะไร จุดขาวๆเนี่ยไว้หมุนรูปภาพครับ เวลาที่เราจะใช้ก็คือเอาลูกศรดำคลิกที่รูปก่อน ให้ขึ้นเป็นกรอบแบบนี้ก่อนนะ มีจุดสีฟ้าขาวๆเนี่ย เสร็จแล้วก็วางเมาส์ที่จุดสีขาวใช่ไหมครับ กดเมาส์แช่ไว้ จะหมุนทางด้านซ้ายด้านขวาก็แล้วแต่เรา มันก็จะเป็นการหมุนนะครับ เมื่อได้องศาที่เราต้องการปล่อยเมาส์ครับ อ่า ถ้าเกิดต้องการจะให้ไปทีละ step ก็คือมันจะมี step ในการล็อกของมันคือครั้งละ สิบห้า องศา ก็คือให้กด shift ค้างไว้ แล้วก็หมุนนะครับ มันจะไปครั้งละ สิบห้า องศาคุณเห็นไหมครับ ที่มีแถบกรอบสีดำๆเขียนว่าตัว R เนี่ย อันนี้ สี่สิบห้า แล้ว หกสิบ เจ็ดสิบห้า เก้าสิบ เนี่ย อันนี้คือเป็นการล็อกตำแหน่งในการหมุนนะครับ ให้ไปตามองศาที่เราต้องการจะซ้ายขวาได้หมดนะ แล้วคราวนี้ถ้าเกิดเราต้องการจะเปลี่ยนสีหรือเปลี่ยนอะไรก็ต้องเอาลูกศรสีดำมาคลิกก่อน พอคลิกเสร็จก็ไปที่สี fill ครับ แล้วก็เลือกสีที่ต้องการ อ่า เห็นไหมสีเขียวก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงแล้วนะครับ อย่างเงี้ย อ่า เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน เห็นไหมครับ อ่า ต้องการจะเอาเส้นกรอบออกนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการใช้เส้นกรอบเราก็มาคลิกที่ตรงเส้นตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเลือกสไตล์เป็น none นะครับ low no line style นะครับ เห็นไหมครับ กรอบก็จะหายไปเนี่ยที่ดูนะครับ คลิกปุ๊บ เลือกตรงนี้เลยครับ none นะครับ อ่า ปุ่มนั่นแหละนะครับ โอเค จะเปลี่ยนสีก็คลิกที่รูปก่อนนะครับ จะใช้สีจากสวอตก็ได้ เนี่ยครับ นี่คือเป็นการใช้งานนะ คุณก็ลองใช้ดูนะครับ อ่า เห็นไหม ถ้าต้องการจะลบวัตถุทิ้งก็กดปุ่ม backspace หรือ delete ได้เลยนะครับ ปึ๊บกดตึ๊กมันก็จะลบทิ้ง แต่ถ้าเกิดต้องการจะดึงกลับมานะครับ ก็ edit undo หรือว่า Ctrl Z หรือว่า Command Z ในเครื่อง Mac ก็สั่ง undo ได้นะโอเค อันนี้คือเป็นวิธีการใช้งานนะครับ ว่าคุณต้องการที่จะทำงานนะครับ ลงสีวาดรูปอะไรเงี้ยอ่าถ้าเป็นพวกวงกลมก็เช่นเดียวกัน เราก็คลิกเลือกเครื่องมือมานะครับ เวลาวาดวงกลม ถ้าต้องการเป็นวาดเป็นลักษณะวงรีไม่ต้องกดชิปนะครับ คลิกแล้วก็ลากเมาส์เนี่ย ก็จะเป็นวงรี แต่ถ้าเกิดคุณต้องการวาดวงกลม ตอนที่คลิกให้กดชิปค้างไว้ด้วยครับ เหมือนเราวาดกรอบสี่เหลี่ยมจัตุรัสแหละ มันก็จะกลายเป็นวงกลม นี่เราก็ได้ละ ส่วนนี้เป็นเครื่องมือวาดกรอบที่มีมุมโค้งนะครับ มันจะมี corner ที่เป็นมุมโค้งปกติ corner จะเป็นมุมแหลมใช่ไหมครับสองเส้นชนกัน อันนี้จะเป็นมุมโค้งครับ อ่าเราก็คลิกแล้วก็ลากเลย อย่างนี้ครับ ซึ่งเราสามารถปรับค่าความโค้งได้จากตรงนี้นะครับ เนี่ย เราคลิกที่เส้นตรง อ่า คลิกให้กรอบมัน active ด้วยนะ เสร็จแล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ ลดเปอร์เซ็นต์ลง เห็นไหมครับ ถ้าเปอร์เซ็นต์น้อยๆ ถ้าเป็นศูนย์เลยก็คือเป็นมุมธรรมดาชนกัน แต่ถ้าเกิดเราเพิ่มเข้าไป ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อ่า หรือเราจะใช้ลูกศรก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเวลาที่เราทำงานไปไปแล้วเราอยากจะเปลี่ยนค่าความโค้งมันก็ลูกศรดำคลิกก่อน จากนั้นเนี่ยมาคลิกที่ช่องนี้เหมือนเดิม เห็นไหมก็จะเปลี่ยนค่าความโค้ง ซึ่ง corner เนี่ยจะมีให้เลือกหลายแบบ อันนี้ none ก็คือธรรมดาใช่ไหมครับ ถ้าเกิดคุณต้องการจะเปลี่ยนเป็นมุมโค้งก็แบบนี้ อ่า หรือว่าจะเป็น straight เป็นมุมตัดอย่างนี้ หรือจะเป็น concave นะครับ คือโค้งเว้าเข้ามาแบบนี้ หรือ cut out นะครับ เป็นลักษณะเนี้ยคล้ายๆกรอบหน้าต่าง กรอบรูปอะไรเงี้ย เราก็สามารถใช้วิธีอย่างเงี้ยนะครับในการทำงานได้ แล้วก็ปรับเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าต้องการยกเลิกก็เลือกเป็น none ถ้าต้องการธรรมดาก็เลือกเป็น round แล้วก็ปรับขนาด corner ตามที่เราต้องการใช้งานได้เลย โอเค อันนี้คือเป็นการใช้งานเครื่องมือวาดนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วรูปเครื่องมือวาดเนี่ยมันจะมีหลายรูปทรงเลย ซึ่ง Affinity Designer ผมว่ามันค่อนข้างดีเลยนะ เพราะว่าอย่างในโปรแกรมอื่นเนี่ยเราบางบางรูปอย่างเช่น รูปโดนน้องโดนัทเนี่ยต้องมาสั่งคำส่งคำสั่งเพิ่ม แต่ว่าในเนี้ยคลิกเราเลือกได้เลย เห็นไหมครับ ก็ได้รูปโดนัทแล้วอ่าเปลี่ยนทรงเปลี่ยนสีก็ง่ายนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะ แล้วก็อย่างพวกรูปเฟืองเนี่ยโปรแกรมอื่นทำยากนะเฟือง อันนี้ง่ายเลยครับอ่าเวลาวาดก็ให้มันสมมาตรกันก็คือกดชิปไว้ด้วย ก็ได้ละเนี่ย อันนี้คือเป็นขั้นตอนในการใช้เครื่องมือเบื้องต้นนะครับ เครื่องมือในการวาดรูปทรงที่เป็นเรขาคณิต แล้วก็ลงสีแบบเบื้องต้น และข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนเกี่ยวกับการไล่สีเราจะลองวาดเป็นรูปทรงต่างๆ ขึ้นมาด้วยใช้เครื่องมือเรขาคณิตพวกนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดใครทำแล้วติดขัดตรงไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอนี้ได้เลย หรือจะไปที่ Facebook Wizard Digital Art นะครับ แล้วก็ Inbox สอบถาม กันได้นะครับ ว่ามีวิธีการทำงานหรือว่าทำงานเครื่องมือตัวไหนไม่ได้ก็สอบถามกันได้นะครับ แล้วถ้าเกิดชอบนะครับในการสอนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ Channel เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานนะครับ ถ้าสนใจอยากจะเรียนกราฟิกดีไซน์หรือเรียนการใช้โปรแกรม Affinity Photo Affinity Designer Photoshop หรือว่า Illustrator สามารถ inbox สอบถามได้ใน Facebook Wizard Digital Art นะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะเรียนเป็นกลุ่ม หรือจะเรียนเดี่ยวนะครับ ตัวต่อตัว อยากจะเรียนเฉพาะเนื้อหาที่ต้องการก็สอบถามกันมาได้นะครับ ผมจะจัดหลักสูตรและจัดเนื้อหาให้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ